สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ โดยที่วันนี้นะเค้กได้ไพ่สำรับใหม่มาเนาะแต่จริงๆ ได้มาหลายวันแล้ว แล้วก็ใช้ดูดวงส่วนตัวไปนะคะสำหรับนี้เลยนะคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ Simplicity นะคะ Tarot นะคะ Simplicity Tarot ประมาณนั้นนะคะ ก็การอ่าน Situationship ก็จะเป็นสับไพ่ตัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำนายเหมือนเดิมเนาะดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ คือดูนะทุกคนหลังไพ่อะเป็นสีชมพูแล้วดูเล็บเค้กสีเดียวกันเลยนะคะ ชอบมากชอบมาก เรื่องราวจะเป็นประมาณไหน ถ้าเกิดมีตรงไหนที่อยากรู้ให้จะเปิดเพิ่มให้นะคะ โอเค คุณกับเขาเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เดียวกัน เช่น เขาราศีตุลคุณราศีตุลอย่างเงี้ยค่ะ เขาลัคนาเมถุน คุณดาวจันทร์เมถุนอย่างเงี้ย เขา ลัคนาตุลคุณดาวจันทร์ตุลอะไรอย่างเงี้ยหรือกุมก็ได้นะคะว่าไปเนาะคือราศีอื่นก็ได้อันนี้เค้กยกตัวอย่างเฉยๆนะคะโอเค ตัวเขาเคย ไม่ใช่เรื่องจริงเค้กกำลังจะพูดว่า เคยมีข่าวลือหรือว่าเคยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาในเชิงที่ว่า เขาทำอะไรลับหลังคุณเขามีคนอื่นเขาทำอะไรไม่ดีเขาโกหกหรืออะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เรื่องจริง มันอาจจะมีมูลแหละนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเครู้สึกว่าไพ่กำลังบอกว่าไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงให้บอกคุณว่าที่ได้ยินมามันไม่ใช่เรื่องจริงประมาณนี้ แต่มีข่าวเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ยเป็นข่าวลือความลับเรื่องเล่าคนก็สิบหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้คือเหมือนไพ่ให้บอกคุณแล้วก็ในขณะที่ตัวคุณอ่ะคุณยัง move on ไม่ได้ยังติดอยู่กับเขาอยู่ หมายความว่า อาจจะพยายามแล้ว ไม่ได้เสียใจไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายแต่ ใจยังไม่ได้เปิดให้คนอื่น ใจยังอยู่ที่คนนี้แค่อาจจะไม่ได้แสดงออกคุณไม่ได้แสดงออกอะไรเงี้ยค่ะ เขาเป็นเหมือนคุณเลยอะ เขาไม่เคยยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะแต่เขาไม่ได้ทำอะไรในตอนนี้ เครู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันนิ่งเงียบเหมือนคนไม่ได้คุยกัน เงียบแบบเงียบเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าบล็อกไหมแต่ว่า ไม่ได้คุยแต่คิดถึงกันตลอด คุณกำลังจะบอกว่าไม่ได้คิดถึงแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วก็คิดว่าคุณคิดว่าตัวเองอะ move on ได้แล้วจริงๆนะ แต่เปล่า มันยังเขาเรียกอะไรวะ subconscious เวลาคุณหลับ หรือเวลาคุณนั่งเหม่อ ใจคุณจะวิ่งไปหาเขา เรื่องเขามันจะผุดขึ้นมาในหัวแบบอัตโนมัติอะค่ะประมาณนั้น ตอนนี้เขายุ่งเรื่องงาน โฟกัสที่งานแล้วก็เงิน มากๆเลยนะคะ มากแบบมาก อาจจะเป็น workaholic เลย ทำงานเยอะ ทำงานหนัก มีความเครียด มีความกดดัน ในขณะที่คุณ คล้ายกันเลยอะ energy เหมือนกันเลยค่ะ คือ energy เหมือนกันเลย ทุกคนเห็นไพ่ใช่ไหม คือคุณกำลังเก็บเงิน แต่คุณไม่ได้เครียด ไม่ได้กดดันเหมือนเขา คุณค่อยๆเก็บของคุณอะ ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ แล้วคุณค่อยๆเก็บเงิน โฟกัสที่แบบ วันนี้ก็ออกกำลังกายกินข้าว เจอเพื่อน ก็เก็บเงินบ้าง ไม่ได้อยากจะไปเที่ยวไหน ใช้ชีวิตเรื่อยๆ เป็นรูทีน เป็นชีวิตประจำวันนะคะของคุณอะ เขาอะเครียด งานหนัก งานเยอะ แล้วก็ใช้เวลาในที่ทำงานเยอะมาก เขารู้สึกว่า สิ่งที่เคยมั่นคงมันไม่มั่นคงอีกแล้วในชีวิตเขา เขาก็เลยเครียดตอนนี้ค่ะ มากๆด้วย นอกจาก เขาจะรู้สึกว่าเขาต้องปล่อยคุณไปแล้วอะ เพราะสถานการณ์ในชีวิตเขาตอนนี้ เขาต้องปล่อยคุณไป นอกจากเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องปล่อยคุณไปแล้วเขารู้สึกว่า ทำไมเขาถึงรักษาอะไรไว้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือแม้แต่ความรัก เขาไม่ได้น้อยใจในชะตาชีวิตนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมาก แล้วเขาก็ ทำไมความพยายามของเขามันถึงไม่เห็นผลสักที อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาพยายามที่จะรักษาคุณไว้ด้วยนะ แต่เหมือนทำไม่ได้ ทำแล้วแต่มันยังไม่ work อยู่ดี ด้วยทางใดทางหนึ่งอะ แต่มันไม่ work อยู่ดี อะไรประมาณเนี้ย เขาพยายามแล้วนะ แต่ว่าเขารู้สึกเหมือน โชคไม่เข้าข้างอะ ต่อให้เขาพยายามแค่ไหน เขาไม่เคยท้อ แล้วเขาก็อดทนมาก แต่มันไม่สำเร็จสักที ทำไม ทำไม ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วดูคุณ คุณก็รู้สึกว่า คุณอะ move on จากเขาแล้วนะ คุณคิดของคุณอะนะว่าคุณ move on จากเขาแล้ว เวลาคุณมีสติใช้ชีวิตปกติอะ คุณรู้สึกคุณไม่ได้นึกถึงไม่ได้อะไร แต่จริงๆ subconscious หรือว่า เวลาคุณนั่งเหม่อหรืออะไร คุณจะนึกถึงเขาใช่ไหมที่อธิบายไป แต่คุณน่ะ คือเหมือนคุณพยายามเดินไปข้างหน้าแล้วนะ แต่ ทำไมถึงยังไม่เจอใครสักที แล้วทำไมถึงรู้สึกว่า จิตใจลึกๆอะติดอยู่กับคนนี้ เรากับเขาอะ ไม่ได้เป็นคู่กันจริงๆใช่ป่าวะ ก็ไม่ได้อยากจะเป็นคู่ด้วยแล้วนะ ตอนนี้คืออยากเดินไปข้างหน้าแล้ว แต่ ทำไมรู้สึกเหมือน พอถึงเวลาแล้วจะได้กลับมาคู่กันอย่างเงี้ย คือเขาเรียกอะไรสัญชาตญาณของคุณน่ะ มันบอกคุณแบบนั้น ด้วยไพ่ Emperor กับ Empress มันเหมือนกับ คนสองคนอยู่ในสถานการณ์ separation ถ้าเราฟังเรื่อง Twinflame บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนี้ ตัวเขาอะ รู้สึกว่าเขาต้องปล่อยคุณไปใช่ไหม แต่ถามว่าในใจปล่อยไหม ไม่ปล่อยเลย ไม่เคยยอมแพ้ด้วย อย่างที่เค้กบอกไป ในขณะที่คุณน่ะ คุณก็ต่อสู้มากนะ ที่จะเดินไปข้างหน้าโดยที่ฉันก็ต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีเขาอะแต่ว่า แล้วยังไงล่ะ ในชีวิตจริงไม่มีแต่เหมือนจิตใจอะ ยังผูกพันยัง เหมือนยังยึดติดอยู่ทั้งที่คุณน่ะ ไม่ได้ยึดติดนะ energy ที่เค้กอ่านของคุณอยู่อะ ก็ไม่ได้ยึดติด แล้วคุณก็เดินไปข้างหน้าแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือน มันไม่ใช่ใครก็ได้ มันต้องเป็นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาเห็นคุณโสด คุณใช้ชีวิตได้ดี คุณมีความสุขอะไรเงี้ย เขาก็ดีใจนะ เขาดีใจกับความสำเร็จของคุณ ดีใจกับ รอยยิ้มของคุณ เสียงหัวเราะของคุณในวันนี้ที่มันไม่ใช่น้ำตา ไม่ใช่การทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย กับชีวิตที่ไม่มีเขา แต่ว่า ถามว่าเขา เรียกอะไรวะ ถ้าพูดภาษามิวสิกวิดีโอเนาะ ก็คือปล่อยไปทางน้ำตา เขายินดีกับความสุขของคุณนะ แต่เขาเศร้า เพราะ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา มีความสุขโดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ย เขาพยายาม แปะด้วยไพ่8เหรียญนะ เขาพยายามอยู่8อะ แต่คุณมี9แล้วอะ ประมาณเนี้ยค่ะ มันเหมือนกับคุณมีทุกอย่างครบแล้ว มันไม่ได้ขาดจนเขาต้องไปเติม คุณไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขามีความ I'm happy for you นะ อะไรเงี้ย แต่เขาเศร้า ในขณะที่คุณน่ะ คุณรู้สึกว่า คลื่นหัวใจมันเป็นเส้นตรงอะ มันไม่ขยับยึกยือยึกยืออะไรเงี้ย คือมันไม่มีใครที่เข้ามาแล้วทำให้ใจคุณเต้นแรงได้ ไม่มีใครที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากรัก เหมือนที่คุณเคยรักคนคนนี้ บางทีคุณอาจจะสงสัยนะว่าตัวเองยังมีหัวใจ ว่า <laughs> ตัวเองยังมีหัวใจที่จะ รักคนอื่นได้อีกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาอะค่ะ ยิ่งเขาห่างจากคุณมากเท่าไหร่ ไม่ได้คุยกันนานมากเท่าไหร่ ยิ่งรู้ ว่าคุณน่ะ คือคนนั้นแหละ คุณคือคนที่เขาคิดถึง คุณคือคนที่ ใจเขาต้องการ คุณคือคนที่โดดเด่นออกมาจากตัวเลือกทั้งหมดที่เขาเคยมีอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณน่ะ ในวันที่คุณรู้สึกว่า อาจจะไม่อยากรักใครอีกแล้วมั้ง หรือว่ารักไม่เป็นแล้ว หรือว่าหัวใจมันยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณสงสัย มันจะมีเพื่อนเพื่อนสนิท เพื่อนรุ่นน้อง หรือคนที่ energy ดีๆหน่อย อาจจะเป็นคนธาตุน้ำอะนะคะ มาทำให้คุณอะ เหมือนมานั่งฟัง มานั่งเล่า หรือคุณไปได้ยินเขาพูด หรืออะไรอย่างเงี้ย ว่า จริงๆความรักอะมันก็วิ่งชนเราอยู่ทุกวันนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองว่ามันคือความรักหรือเปล่าหรือว่ารักอะไรอย่างที่บอกว่ารักมันไม่ได้มีแค่หนุ่มสาวอย่างเดียวใช่ไหมมันมีความรักแบบเพื่อนแบบอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีคนคนหนึ่งหรือข่าวสารหรือข้อความบนอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยที่มาย้ำเตือนให้คุณอ๋อหรือหนังละครอะไรเงี้ยมาย้ำเตือนให้คุณน่ะได้รู้ว่า ความรักมันยังมีอยู่แล้วตราบใดที่คุณยังหายใจยังมีหัวใจเต้นตึกๆๆอยู่อ่ะ คือคุณก็สามารถมีความรักได้อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยตัวเองแบบ heartless หรือว่าแบบไม่มีหัวใจใจดำหรือว่าใจเย็นชาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้เลยว่าต่อจากเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณยังไงเขาจะง้อคุณยังไงหรือคุณจะยังต้องการเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่ตัวเขาคิดถึงคุณตลอดโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเวลาที่เขาเหนื่อยจากงานเวลาที่เขากลับบ้านมาแล้วพร้อมจะนอนอะไรเงี้ยค่ะคิดถึงมาก ส่วนตัวคุณน่ะ มันเป็นไปได้นะ ว่าหลังจากนี้ แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะหลังจากนี้นะคะช่วงประมาณ1เดือนถึง10เดือน คุณจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่เข้ามาทำให้คุณยิ้มได้เป็นเหมือน Soulmate อะที่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขยิ้มได้หัวเราะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องรู้สึกว่าระวงระแวงไม่ต้องทุกข์เหมือนตอนที่คุณรักคนคนนี้ แล้วคุณก็จะมีความสุขมาก ในช่วงเวลาที่คุณเหมือนจะเปิดใจและคล้ายกับว่าจะมีแฟนตาม energy ไพ่นะคะ เขาอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะ ต้องเสแสร้งต้องทำเป็นไม่รู้สึกอะไรทำเป็นไม่เป็นไรไม่ได้สนใจก็สนใจแต่เรื่องงานนู่นนี่นั่น ก็ถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณมีความสุขก็มีความสุขไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาก็จะก็อยู่ของเขาไม่ได้รู้สึกอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บกัดฟันไม่เจ็บกัดฟันไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ตัวคุณเองคุณจะมีโอกาสได้เลือกนะระหว่างคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ อันนี้เค้กบอกไว้เลยว่ายังไงคุณจะได้เลือก ระหว่างคนธาตุไฟกับคนธาตุดิน ไพ่บอกเค้กว่าคุณจะเลือกคนที่มาทีหลังตามหน้าไพ่ตอนนี้นะในขณะที่คุณอยากจะเลือกคนที่มาทีหลัง คนเก่าคนนี้คนที่คุณเคยรักมากเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาคุยกับคุณหรือพยายามเข้ามาในชีวิตคุณทำทุกอย่างให้คุณได้เห็นว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าคุณเจอ Soulmate ของคุณเหมือนกันในขณะที่คนนี้กลับมา มันเป็นไปได้นะที่คุณกับคนเก่าคนนี้ค่ะ เป็น Twinflame อันนี้เป็น Soulmate หรือ อันเนี้ย เป็นคู่แบบ คู่ Soulmate แล้วคนนี้เป็นคู่กรรมนะคะประมาณนั้นของคุณอะไรอย่างเงี้ยคนเรามีคู่หลายแบบมีคู่หลายคนเพราะเราเวียนว่ายตายเกิดอันนี้ตามความเชื่อเนาะก็ ฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะคะ ตามไพ่อ่ะ คุณจะต้องเลือกนะมันเป็นอย่างนี้ แล้วเครู้สึกว่า energy ส่วนใหญ่ 90% นะเกือบจะทุกคนเลยที่ฟังอยู่แล้วตรงกับเรื่องของคุณ คุณจะเลือกคนใหม่ คุณจะเลือกคนใหม่เพราะความสุข ความสบายใจ ความไม่ซับซ้อน เขารู้สึกว่าทุกอย่างอะมันสายเกินไป เขากลับมาตอนเนี้ย มันก็ช้าช้าไปหมด เรื่องเก่าๆยังไม่สะสาง เรื่องใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาเป็นคู่แข่งอีก เขาเหมือนแพ้ทุกทางอะ ในขณะที่คุณอะคุณปล่อยจอยแล้วอะคุณมีความสุขดี แล้วคุณเคยคิดมาก คุณเคยเครียด คุณเคยพยายามทุกอย่างแล้ว ที่จะปรับให้ตัวเองเป็นคนที่เข้ากับชีวิตคนคนนี้ได้ แต่เขาอะเหมือนไม่ยอมรับคุณเข้าไปในชีวิต ทำยังไงคุณก็ไม่เคยดีพอ คุณรู้สึกเงี้ย คราวนี้พอตอนเนี้ยคุณไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว แต่เขากลับมา เขาไม่อยากให้เรื่องนี้มันจบ เพราะเขาทำใจไม่ได้ ไม่เคยทำใจเรื่องคุณได้เลย ที่ผ่านมาจนตอนเนี้ย ณ วินาทีที่อ่านไพ่อยู่ ก็ไม่เคยทำใจได้ ไม่เคยลบคุณจากใจ ในขณะที่คุณน่ะ คุณมองไม่ออกเลยว่าถ้ากลับไปคุยกับคนนี้ หรือมีโอกาสได้คบกัน มันจะสดใสยังไง มันจะมีความรักที่ หวานชื่นที่ดีได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะ ในขณะที่มีไพ่จำไพ่ใบแรกได้ไหมคะ ในขณะที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นน่ะในความสัมพันธ์ เขาไม่เคยอธิบาย ไม่เคยบอกความจริงกับคุณ ไม่เคยคิดว่าการนั่งเปิดใจคุยกันมันจะมีประโยชน์นู่นนี่นั่น แล้วเขาปล่อยเบอร์ให้คุณแบบ หาคำตอบเอง หา closure ในความสัมพันธ์เอง ปล่อยให้คุณฮีลตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยตัวเองจนหมด จนวันนี้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ แล้วเขาอยากกลับมา แล้วคุณแบบ จะให้คุณกลับไปอยู่จุดนั้นอีกได้ยังไง กับคนที่วันหนึ่งที่คุณต้องการคำตอบในเรื่องบางเรื่องอ่ะ เขาตอบคุณไม่ได้ เขาอธิบายคุณไม่ได้ แล้วจะมาบอกวันนี้ว่าวันนั้นน่ะเราอยากอธิบายว่า 1 2 3 4 นะ คุณแบบมาบอกวันนี้เพื่ออะไร เขารู้สึกนะว่าคุณน่ะ ไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมแล้ว เขารู้สึก ว่าคุณอาจจะไปเปิดใจให้คนอื่นแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ตามไพ่เนาะ เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คนที่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เปลี่ยนคุณจาก Queen of Cup คนที่ใจดี คนที่น่ารัก มีน้ำใจกับเขา คอยห่วงใย คอยเทคแคร์เขา คนที่มีเหตุ เป็นสาเหตุที่เปลี่ยนให้คุณนะ เป็นแบบเนี้ย เป็น Queen กลับหัวแบบเนี้ย ก็เขานี่แหละ ตัวคุณน่ะ ณ วันที่คุณอาจจะต้องเลือกว่า เฮ้ย ฉันจะเริ่มใหม่นู่นนี่นั่น เขาเรียกอะไรวะ ด้วยพันธกรรม หรือด้วยอะไรไม่รู้แหละ บางอย่างอ่ะ มันทำให้คุณน่ะ เริ่มใหม่ได้ไม่สุด เริ่มใหม่ได้ไม่เต็มที่ ใจคุณส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งอะค่ะ ยังผูกอยู่ที่เขาเหมือนเดิม อย่างที่เค้กบอกว่าคนนี้อาจจะเป็นคู่กรรมของคุณ หรือเป็น Twinflame อย่างที่เค้กบอก เพราะมัน Energy มันผูกพันกันมาก มัน intense มาก ดังนั้นการที่คุณจะตัดสินใจตัดเขาหรือจะไปเริ่มใหม่หรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะเริ่มได้แล้วคุณก็มีความสุขนะ แต่ลึกๆในใจอย่างที่เค้กบอกอะเวลาคุณเหม่อลอย ไม่มีสติ subconscious อะไรเงี้ย จิตใต้สำนึกอะมันยังมีเขาอยู่เสมอ ไพ่ใบนี้มันเลยกลับหัว คุณเลยเริ่มต้นใหม่ได้ไม่เต็มร้อยนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้าย Judgment กลับหัว เค้กขอแปลว่า ถึงคุณจะมองไม่ออกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันจะเป็นไปยังไง มันจะกลับมาสานสัมพันธ์แล้วมันจะดีได้ยังไง หรือคุณจะเลือกคนใหม่ คุณจะไม่เอาคนนี้ทำไมล่ะ คุณจะเดินกับคนใหม่ อยากตัดคนนี้นู่นนี่นั่น ไพ่บอกว่ามันมีบางอย่างนะ ที่ผูกพันกันอยู่แล้วแกะไม่ได้ ตัดไม่ขาด ดึงกันไม่ออกค่ะ ดังนั้น ไพ่บอกว่าต่อให้คุณอยากบล็อก energy อยากตัดมันออกจากกันแค่ไหน มันเป็นไปแบบนั้นไม่ได้ It doesn't work that way แบบมันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องเกี่ยวข้องกันไปอีกมากกว่านี้ แล้วต้องแก้ต้องจัดการ ใบนี้มันถึงจะจบ หมายถึงว่า วาระกรรมหรือวงจรความรักความสัมพันธ์นี้มันถึงจะจบจริงๆ แต่ตอนเนี้ยไพ่บอกว่ามันยังไม่จบ มันมีภาคต่อแน่นอน ต่อให้คุณจะต้องเลือกระหว่างคนนี้กับคนใหม่ แล้วต่อให้คุณเลือกไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะยังไม่จบ มันต้องวนเวียนกลับมาอีกกับคนเนี้ย มันยังไม่จบ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเท่าที่บอกได้เนาะ ก็วันนี้เท่านี้ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ